หยุดฟังคลิปนี้ก่อนค่ะ เพราะคำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะ การเข้ามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก่อนอื่นกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์ให้บีด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมมาดูกันว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ภายใน 1 เดือน 1 เดือนนี้นะคะ 1-2 เดือนนี้ให้ 1-2 เดือนนี้คือเรื่องอะไรบ้างนะคะ ให้ไพ่เป็นแสงสว่างนำทางนะคะ วันนี้มาเราจะทำแรนดอมสุ่มไพ่ใครเข้ามาแล้ว คุณคือผู้โชคดีค่ะ ใบที่1ค่ะ พระขันธกุมารนะคะ พระขันธกุมารก็หมายถึงว่าคุณนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่านับจากนี้ไปปัญหาอุปสรรคไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะคะ หรือเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณปรารถนาไว้คุณจะได้มันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะไพ่ใบนี้คือแล้วมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว และมีโอกาสได้เดินทางนะคะ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยนะคะ ภายในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังก็จะเป็นจริงด้วยคุณหวังคุณคิดอะไรอยู่นะคะ สิ่งนั้นได้สำเร็จด้วยนะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ ภายใน 1-2 เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หรือช่วงนี้นะคะ คุณเองก็หมั่นสะสมบุญด้วยการนั่งสมาธิด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ ยังจะสื่อสารมาอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณยิ่งปฏิบัติยิ่งสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งคุณหวังไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณปรารถนาในอนาคตคุณย่อมได้มันนะคะ และคุณจะได้ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์และมีความสุขด้วยขอให้คุณนะคะหมั่นรักษาศีลนะคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้คือผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว หรือมีสามีแล้ว หรือมีแฟนแล้ว ยิ่งพากันทำบุญ พากันเข้าวัดทำบุญ หรือพากันเดินทางสายบุญนะคะ คุณจะยิ่งมีความสุขและชีวิตของคุณนะคะ จะราบรื่นนะคะ ได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาอุปถัมภ์รักด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าพูดง่ายๆ หลายๆคนนะคะ ถ้าคุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลหรือบางคนนะคะ มีเกณฑ์ไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านดี และชีวิตคุณนะคะ จะมีความโชคดีเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ว้าว สรุปไพ่ท้าวเวสสุวรรณมหาราชมหาสมบัติเห็นไหม ปู่มายืนยันเลยนะคะว่านับจากนี้ไปนะคะ คุณมีเกณฑ์โชคลาภในด้านดี มีเกณฑ์เงินทอง มีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ไพ่ใบนี้ทำดีได้ดีนะ ทำชั่วก็ได้ชั่ว ปู่ยืนยันแบบนี้เลยนะคะ และไพ่มหาราชมหาสมบัตินะคะ ก็หมายถึงว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสที่6อยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนที่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นสายมูโดยแท้เลยสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะ คุณนับถือท้าวเวสสุวรรณนะคะ และท้าวเวสสุวรรณก็ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกหรือได้สมบัติ ได้เงินสมบัติเก่าบุญเก่าบารมีเก่าจะกลับมานะคะ